PAT1 ปี 63 ข้อ 32 เรื่องเมทริกซ์อย่างง่ายนะครับ อย่างง่ายนี่ครูก๊อบเติมลงไปเองนะครับ เพราะว่ามันง่ายจริงๆ ถ้าน้องๆจำสูตร cofactor กับ minor ได้ ข้อนี้อยู่ในกำมือเราแล้วครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT1 ปี 63 ข้อที่ 32 ซึ่งเป็นเรื่องของเมทริกซ์นะครับ ก็จะทดสอบความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่อง cofactor แล้วก็ minor นะฮะจริงๆแล้ว ถ้าเราจำได้ก็ไม่ยากนะครับ รวมทั้งการหา determinant มันไม่ยากจริงๆนะฮะเพราะถ้าใครจำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูก๊อบเขียนสูตรแป๊บเดียวเข้าใจแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้ไม่ต้องทบทวนกันยาวนะ มาดูโจทย์กันก่อนเลยดีกว่า ข้อ 32 นะครับน้องเขาบอกว่าให้ A เนี่ยเนาะเป็นเมทริกซ์นะครับ ซึ่งมีสมาชิกแบบเนี้ยเขาเรียกว่า3คูณ3ใช่ไหม3แถว 3 หลัก ในสมาชิกเนี่ยมันจะมีตัว A กับตัว B อยู่ด้วย เขาบอกว่าเป็นจำนวนจริง แล้วก็ให้เงื่อนไขมาว่า อันนี้อ่านว่าอะไร C 2 1 เราเรียกว่า cofactor 2 1 มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ แล้วก็ det A หรือ determinant ของ A มีค่าเท่ากับลบ2นะครับคำถามคือ A บวก B มีค่าเท่าไหร่ โอเคนะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวครูก๊อบมาทวนให้นิดนึงก่อน ก็ไม่ทวนอะทำเลยครับ น้องๆทำเลยครับ เนื่องจาก cofactor นะ cofactor ij เขียนสูตรให้ดู cofactor หมายถึงอะไร cofactor จะหมายถึงลบ1ยกกำลัง i บวก j แล้วก็คูณกับ minor ij นะครับ ซึ่ง minor ก็ไม่ต้องตกใจ minor มันคืออะไรฮะ อ่ะครูก๊อบลอกลงมา minor มันก็คือเราไปตัดแถวตัดหลักนะครับ แล้วก็หา determinant ของส่วนที่เหลือ นะฮะ ตัดแถวตัดหลักนะ determinant แบบ2คูณ2ก็คือคูณลงลบคูณขึ้น ใช้สูตรแค่นี้นะครับ ที่เหลือ determinant 3คูณ3เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้ อันนี้มันคือ cofactor ใช่ไหมเป็นสูตรเราลองแทนค่าดูอ่ะโจทย์เขาบอกว่าอะไร cofactor 2 1 ใช่ไหม cofactor 2 1 มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าให้แทนตัว i เป็น 2 ให้แทนตัว j เป็น 1 และให้เราไปตัดนะฮะ ตัดอะไร ตัดแถวที่ 2 กับหลักที่ 1 ดูนะ แถวคือแนวนอนใช่ไหม ข้างบนนี่คือแถว 1 แต่เราตัดแถว 2 คืออันนี้ นะครับ แล้วก็ตัดหลักที่ 1 คืออันนี้ ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ a b 1 0 เหลือแค่ 4 ตัวเนี้ย a b 1 0 เราก็หยิบมาหา determinant แค่ 4 ตัวนี้ เห็นไหม a b 1 0 นะครับ จากนั้นเราก็คิดเลขนะครับ เขาบอกว่า cofactor 2 1 เนี่ยให้มีค่าเป็น 2 เพราะฉะนั้นข้างซ้ายครูก๊อบก็เปลี่ยนเป็นเลข 2 ใช่ไหมลบ 1 ยกกำลัง 3 ก็จะได้ลบ 1 นั่นแหละ ถูกไหมครับ ต่อมา determinant ของ2คูณ2ก็คือคูณลงนะฮะคูณลงได้ 0 คูณขึ้นนะครับ คูณขึ้นได้ b เพราะว่า 1 คูณ b ฉะนั้น determinant คือให้เอาตัวล่างลบตัวบนแค่นี้นะฮะ แสดงว่าในวงเล็บมันจะเหลือแค่ลบ b เพราะฉะนั้นถ้าเอาลบ1คูณเข้าไปก็คือ b มีค่าเท่ากับ 2 เห็นไหม ข้อนี้โจทย์ถาม a บวก b ใช่ไหมครับครูก๊อบได้ตัว b มาแล้วว่า b คือ 2 ง่ายไหมล่ะเดี๋ยวได้ตัว a อีกทีก็จบแล้วนะฮะอ่ะมาดูต่อนะครับทีนี้จากเมทริกซ์ A นะครับเมทริกซ์ A เนี่ยมันติด A ติด B ใช่ไหมเราก็ได้ค่า b มาแล้วนี่เราก็เอาตัว b กลับไปแทนนะครับ b คือ 2 ฉะนั้นไอ้เจ้าก้อนๆพวกนี้อ่ะครูก๊อบลบทิ้งก่อนนะเอาตัวนี้ออกก่อน มันก็จะกลายเป็นสมาชิกตัวเต็มก็คือ 3 a 2 แล้วก็ 0 a 1 แล้วก็ลบ 1 1 0 ใช่ไหมนี่คือสมาชิกของ A ซึ่งเราแทนค่า b ลงไปนะฮะโอเคนะฮะเงื่อนไขต่อมาโจทย์บอกว่า det a เท่ากับลบ2มีลบด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับน้องจำได้ปะ det a เขียนยังไงdet a นะครับมันก็คือสัญลักษณ์เหมือนกับค่าสัมบูรณ์ใช่ไหมก็คือ 3 a 2 ลอกลงมาเลยนะฮะแล้วก็ลบ1 1 0 แล้วก็ปิดทันไหมเวลาเราจะหา determinant 3คูณ3แบบง่ายๆเราทำไงนะครับเราก็เพิ่ม2หลักเนาะเพิ่ม2หลักคือเอาหลักที่1เนี่ยมาต่อท้ายจำได้ปะ3 0ลบ1แล้วก็เอาหลักที่2มาต่อท้ายคือ a a 1นะฮะการหา determinant เนาะทำแบบนี้จากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณเฉียงใช่ไหมครับเริ่มจากเฉียงลงก่อนก็คือ3คูณ a a ไปคูณ0เพราะฉะนั้นคูณ0แล้วก็จะได้0ถูกป่ะอันนี้คูณลงนะฮะต่อมาต้องคูณอีกนะคูณให้ครบนะฮะ a คูณ1คูณลบ1ก็จะได้ลบ a ถูกไหม 2 คูณ 0 ไปคูณ 1 อีกมันก็จะได้ 0 เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยคูณลงแล้วเนี่ยได้ลบ a เขียนไว้ก่อนนะครับ เขียนไว้ก่อน คูณทันเนาะ ต่อมาเราคูณขึ้นนะฮะ คูณขึ้นก็เอาลบ1คูณ a คูณ2ก็จะได้ลบ 2a ถูกไหม เราเอา 1 ไปคูณกับ 1 แล้วก็ไปคูณกับ 3 นะครับ เราก็จะได้บวก 3 ทันปะ แล้วก็แนวสุดท้ายก็คือ 0 คูณ 0 คูณ a ก็คือได้ 0 ตอนนี้น้องๆจำเอาไว้นะ เวลาจะหา determinant นะครับอ่ะตัวนี้ครูก๊อบเขียนว่ามันคือ3ลบ 2a ถูกไหม ให้เอาตัวล่างไปลบตัวบน จำแค่นี้พอ ตัวล่างคือลบ a นะครับ ไปลบกับตัวบนก็คือ3ลบ 2a ทันไหม เอาตัวล่างไปลบตัวบน แต่ว่าเราต้องคูณอะไรเสร็จสับ คูณลงแล้วรวมกัน คูณขึ้นแล้วรวมกัน แล้วเอาล่างลบบนนะครับ ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็แทนค่านะครับ โจทย์บอกว่า det a มีค่าเป็นลบ2ถูกไหมลบ2นะ ข้างนี้เราก็เปิดวงเล็บเป็นลบ3บวก 2a ทันนะฮะ ฉะนั้นลบ a บวก 2a มันก็จะเหลือ 1a แล้วก็เอาลบ3ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นบวก3ลบ2ก็จะเหลือ1นะ เลข1นะครับ เกิดจากการย้าย 3 ไปลบกับ 2 นี่เนาะ ย้ายไปหักล้างกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัว a แล้วนะครับ ตัว a คือ 1 ตัว b คือ 2มันง่ายเลยนะครับน้องๆคำตอบครูก๊อบขอเขียนตรงนี้เลย อ่ะคำตอบอยู่ตรงไหนล่ะคำตอบก็คือให้เอา a บวกกับ b a คือ 1 b คือ 2 ก็เลยได้ 3 แล้วก็ตอบ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3 ก็คือช้อยที่ 5 เห็นไหม นะฮะโจทย์เขาให้ติด a ติด b มาใช่ไหมแล้วก็ถาม a บวก b เพราะฉะนั้นเราแก้ลงมาแล้วนะฮะเราแก้ลงมาเราได้ตัว a ตัวเล็กตัว b ตัวเล็กได้แล้ว ก็จับมาบวกกันแค่นี้เป็นคำตอบแล้ว อยู่ที่ว่าอะไรบ้างอะน้องๆจำสูตร cofactor ได้ไหมจำสูตร minor ได้ไหมนะครับ แล้วก็หา determinant ได้ไหม ครูก๊อบเขียนทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ cofactor ij นะ cofactor ij มันก็คือลบ1ยกกำลัง i บวก j และคูณ minor ไอ้นี่อ่านว่า minor นะ minor ij minor ij ก็คืออะไรครับ มันคือ determinant นะจดขนาดนี้ไปเลย determinant ของ matrix นะ matrix A ที่ตัดแถวที่ i นะตัดแถวที่ i แล้วก็ตัดหลัก นะฮะหลักที่ j ก็คือถ้าเขาหา minor 2 1 ก็แปลว่าตัดแถวที่ 2 หลักที่ 1 อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็คือ minor กับ cofactor ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอเรียนผ่านไปแล้ว พอผ่านม.4 ไปแล้ว ก็มักจะไม่สนใจตรงนี้อีกเลย เพราะเวลาเราไปเจอข้อสอบ PAT หรือข้อสอบ 9 วิชาสามัญเนี่ยบางทีเราลืมมันพอมันตันตรงนี้ปั๊บมันนึกสูตรไม่ออกมันทำไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นด้วยการจำก่อนนะถูกแล้วนะครับ พยายามจำสูตรที่ต้องจำให้ได้ ถึงใครจะบอกว่าจำได้ก็ไม่ได้แปลว่าทำได้มันก็จริง แต่ถ้าอยากจะทำได้ก็ต้องเริ่มจำให้ได้ก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องๆพยายามจำก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มด้วยการจำนะครับ ไม่ต้องไปอาย ไม่ต้องไปกลัวว่าใครเขาจะดูถูกปรามาสเราว่าโอ๊ยก็แค่ความจำอะไรเงี้ยไม่เป็นไร การจำได้ดีกว่าการจำไม่ได้นะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็มีส่วนที่ต้องจำแล้วก็มีส่วนที่ต้องเข้าใจ ต้องใช้ทั้ง2อย่าง2 skill นะฮะเอาละครับก็ ดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาถามกันนะครับ อย่างสุภาพเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับน้องๆที่กำลัง ใกล้จะสอบแล้วนะครับ เอาใจช่วยสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไร คิดจนเครียดปวดหัวเกินไป เพราะเราก็ต้อง save เวลาด้วยเนาะเอาละครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนนะว่าเดี๋ยวครูก๊อบจะอัพคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วอย่าลืมดูข้อต่อๆไปครับ สวัสดีครับ